ในฐานะที่คนที่มีประสบการณ์ตรงตอนที่คุณแม่
ค่ะ
เริ่มป่วยแล้วเรา
<clears throat>
เหมือนพูดง่ายๆก็คือฟ้าผ่าลงมาเนาะเฉียบพลันอาการเป็นยังไงบ้างครับของแนน
ค่ะ อาการของคุณแม่เนี่ย เดิมอะค่ะ คุณแม่เป็นคน คือจะบอกว่าแข็งแรง ก็คือไม่เคยเข้าโรงบาลเลยดีกว่า
คุณแม่อายุเท่าไหร่เนาะคุณแนน
ไม่เคยเข้าโรงบาล ไม่เคยนอนโรงพยาบาล ห้าสิบสาม ปีค่ะ
ห้าสิบสามปีครับ
ห้าสิบสาม ปี ใช่ค่ะ ซึ่งแบบชีวิตประจำวันแกก็ทำงานบ้านปกติ ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรที่ต้องเหนื่อยเป็นพิเศษ อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้มีเรื่องเครียด
อืม
ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จะต้องคิด เพราะว่าอยู่กับสุนัขก็แฮปปีดีค่ะ ทีเนี้ยเนี่ย
อืม
เอ่อ อาการวันที่คุณแม่เป็นเนี่ย พอดีเป็นช่วงค่ำ ช่วงหัวค่ำประมาณ สามทุ่ม ค่ะ คือซาวนด์
ครับ
คือไม่มีเสียงอะไรที่จะบอกว่าคุณแม่ไม่สบายเลย เพราะว่าก่อนที่คุณแม่จะเป็นไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ยังนั่งดูซีรีส์เกาหลีอยู่ด้วยกันเลยหน้าทีวีค่ะ
อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นคุณแม่บอกว่า "โอ๊ย ทีวีสัญญาณไม่ดี เดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวลงมาดูใหม่" ขึ้นไปอาบน้ำประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็แกพยายามพยุงตัวเองลงจากบันไดบ้านลงมาชั้น หนึ่ง ชั้นล่าง แล้วก็นั่งลงกับพื้นหน้าทีวีเลยค่ะ นั่งลงกับพื้นแล้วก็บอกว่า "แน่ ๆ ปวดหัวจังเลย ปวด" เราก็แบบ
อืม อืม
ปวดหัวก็เหมือนปกติทั่วไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สักพักหนึ่งไม่เกิน หนึ่ง นาที ปวดหัวมากเลย เหมือนจะระเบิดเลย เหมือนหัวจะระเบิดออกมาเลย
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แนนก็ยัง ยังไม่ได้ตกใจอะไรขนาดนั้นนะคะตอนนั้นน่ะ แต่ว่าสักพักหนึ่งไม่เกิน หนึ่ง นาทีถัดมา แม่หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก แล้วก็แบบตบหน้าอกตัวเอง แล้วก็เริ่มเหงื่อออก หน้าเริ่มซีด
อืมๆ
แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยแขนขาอะค่ะเริ่มไม่มีแรง โชคดีว่าแกนั่งอยู่แล้ว
อือฮึ
แกเหมือนรู้ตัวว่าแกจะเป็นอะไร แกเลยนั่งไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เซ เซไปทางขวา เซไปทางซ้าย เซไปทาง เหมือนคนจะ
อือฮึ
หมดสติอะค่ะ ฟีลประมาณนั้นเลย แนนก็เริ่มตกใจ ใจไม่ดีแล้ว โทรเรียกรถโรงพยาบาลก่อนเลยตอนนั้น เนี่ยค่ะ อาการเริ่มแรกเลย แล้วก็แนนพยายามเอาขึ้นรถ
อืม
คือไม่รอรถโรงพยาบาล เพราะว่า ณ ตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิด คือหลาย ๆ โรงพยาบาลเขาไม่เอารถออกมารับ รับ ณ ตอนนั้นเลย อะไรเงี้ย จนมาได้ที่โรงพยาบาลที่ สอง ตอนประมาณตีสองค่ะ ถึงจะ refer คุณแม่ย้ายโรงพยาบาลไปได้ คือหมอเขารับเคส อะไรเงี้ยค่ะ ว่าโอเครับเคสตอนประมาณตีสองว่าเดี๋ยวจะผ่าให้ แต่ก็ได้ผ่าจริง ๆ คือช่วงประมาณ แปดโมงเช้าของอีกวันหนึ่งค่ะ ถึงจะได้ผ่าตัด
อืม
เพราะว่ามันจะมีช่วงตีสองถึงแปดโมงเช้าเนี่ย มันจะมี process เขาบอกว่าต้องดูดสี หาเส้นเลือด แล้วก็ทำ ซี ที สแกน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลาย ๆ ครั้ง แล้วก็เตรียมเลือด เตรียมห้อง ไอ ซี ยู เตรียมห้องผ่าตัด แล้วก็เตรียมทีมแพทย์ทั้งหมด อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็บอก
อืม
คือแนนก็ยังแบบร้อนใจเนาะ คือนั้นว่า คือผ่าเลยได้ไหม ตี สาม ตี สี่ แบบผ่าเลยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นคือถ้า
อืม
เขาก็พยายามอธิบายว่า การที่ผ่าตี สาม ตี สี่ คุณแม่คุณอาจจะไม่รอดก็ได้ คือการที่ผ่า แปด โมง ทุกอย่าง fresh ดีหมดทุกอย่าง หมอพร้อม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็จะดีกว่า ซึ่งก็เป็น เป็นอย่างที่คาดคิดว่าคุณแม่ก็ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณแม่นอนไปประมาณ ยี่สิบสาม วันค่ะ เพิ่งตื่นได้เมื่อเจ็ด วันที่ผ่านมา
อืม
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
ก็คือหลับไปยี่สิบสาม วัน
ระหว่างที่ ใช่ หลับไปเลย
อืม
คือใจเริ่มไม่ดี เพราะว่าก่อนการผ่าตัดคุณหมอมีให้เราทำใจระดับหนึ่งว่า โรคเนี้ย เอ่อ โอกาสที่คุณแม่จะกลับมาปกติได้จริง ๆ คือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่งไปเป็นว่าเสียชีวิตกับ เอ่อ มีโอกาสที่ผ่าแล้วพิการเป็นเจ้าหญิงนิทรา อะไรเงี้ย ค่ะซึ่ง
อืม
ซึ่งก็ต้องผ่า ต้องตัดสินใจ ก็ต้องผ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงมันจะน้อย ก็ ก็ต้องตัดสินใจ ณ ตอนนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเมื่อผ่าเสร็จแล้วเนี่ย วันแรกคุณหมอ หลังผ่าตัดคุณหมอบอกว่าการผ่าตัดเป็นไปด้วยดี คุณแม่น่าจะตื่นหลังฤทธิ์ยาหมดสลบ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังวันแรกเลย
อืม
แต่ปรากฏว่าคุณแม่ยังไม่ตื่น ก็เริ่มเอ๊ะ เริ่มสงสัย เขาก็เลยมีการผ่าตัดครั้งที่สอง เป็นผ่าตัดเล็กอะค่ะ เอ่อ น้ำในโพรงสมองอะค่ะ เขาบอกว่ามัน มันเยอะ มันเยอะก็เลยต้องผ่าเจาะออก อะไรเงี้ยค่ะ ก็ อืม เหมือน <coughs> เหมือนคุณแม่จะชีพจรดีขึ้น ตอนนั้นชีพจรเหลือประมาณ สี่สิบ สามสิบสี่สิบ อะค่ะ
อืม
คือน้อย
ครับ
อ๋อ
มากต่ำแบบต่ำมาก อะไรเงี้ย <coughs> พอผ่าเนี่ยชีพจรกลับมาดูดีขึ้นได้ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ จะดีขึ้นทุกวัน ทุกวัน แต่ไม่ตื่นนะคะ ดีขึ้นทุกวันแต่ขยับแขน ขยับแขน
อืม
ขยับขาได้ปกติเลย แต่ตาไม่ลืม อย่างเงี้ยค่ะ อาการคุณแม่เป็นแบบนี้ประมาณ ยี่สิบ วัน อยู่ใน ไอ ซียูยี่สิบสาม
อืม
วัน
อื
ค่ะ
ม ๆ ๆ ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คุณแม่ก็ฟื้น แล้วก็รู้ตัวแล้ว หมายถึงว่า
ใช่
จำแนนได้ จำคนอื่นได้ สื่อสารได้หรือยังครับ?
ใช่ค่ะ แรก ๆ จำแค่คนในครอบครัวได้ค่ะ คนแบบที่เป็นไกล ๆ หน่อย อะไรเงี้ย เพื่อนบ้าน หรืออะไรเงี้ยค่ะ ยังจะนึกไม่ออกเท่าไร แต่ก็ตอนนี้ ณ ปัจจุบันคือจำได้แล้ว แล้วก็ตอนแรกคือมีปัญหาเรื่องการกลืนเนาะ ยังกลืนอาหารเองไม่ได้ ต้องใส่สายยาง อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ปัสสาวะเองไม่ได้
อืม
ถ่ายเองไม่ได้ คือช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้ ฟังก์ชัน น่ะค่ะ ยังไม่ได้เลย ได้แค่รู้เรื่อง
ครับ
ตื่น ลืมตา แต่ ณ ตอนเนี้ย เอ่อ เจ็ด วันที่ผ่านมาเราเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง วันแรกทำกายภาพ ฝึกกลืน ฝึกเคี้ยว แล้วก็ฝึกเดิน วางเท้า ฝึกลุก ฝึกนั่งตรงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งณปัจจุบันคือคุณแม่พัฒนาการที่ดีขึ้นทุกวัน
อืม
วันแรกเดินได้ สิบเก้า วันที่สอง ยี่สิบเก้า วันที่สาม สามสิบเก้า อย่างเงี้ยค่ะ เดินได้เยอะขึ้น
ครับ
ตรงขึ้น แล้วก็ณปัจจุบันก็ถอดสายอาหารแล้ว ปัสสาวะเองได้แล้ว แล้วก็ทานอาหารเองได้แล้ว กลืนได้แล้ว เคี้ยวได้แล้ว ถ่ายได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่เรื่องของ
อืม
ของการพูดคุย แกอาจจะแบบพูดช้า แล้วก็ยังนึกคำเป็นประโยคไม่ได้ อาจจะเป็นแค่คำคำ เป็นคำไม่เกินสองคำ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการสื่อสารค่ะ
อืม ครับ